มาพบกับรุ่นที่หลายคนถามเข้ามาเยอะมากๆกับตัว สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กับเก๋โตโต้ค่ะ ที่ศูนย์รถยนต์มือสองโตออโต้ค่ะค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะแล้ววันนี้เก๋จะพาทุกคนเนี่ยมาพบกับรุ่นที่หลายคนถามเข้ามาเยอะมากๆกับตัว Isuzu D-Max นั่นเองค่ะ ตัวนี้เป็นตัว 3.0 Double Cab นะคะ Highlander รถปี 2006 แต่ว่าสภาพยังสวยดูใหม่และพร้อมใช้งานอยู่เลยค่ะ ตัวนี้มาพร้อมกับสีน้ำตาลแต่ว่าในใบเนี่ยเขาจะลงเป็นสีเทานะคะ มันออกเป็นเหมือนแบบเทาๆ ก็ออกเทานะ เทาๆเหลือบน้ำตาลนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเกดจะพาทุกคนเนี่ยมาชมกับรอบๆตัวรถกันเลยค่ะ ตัวกระจังด้านหน้าจะเป็นสีเดียวกับตัวรถตัดกับแถบโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ ไฟหน้าเป็นตัวโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ เราขยับมาดูกันต่อนะคะสำหรับด้านข้างค่ะตัวล้อนะคะ ตัวนี้เป็นล้อแม็กนะคะ เท่มากๆเขามีการเปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นล้อแม็กสีดำขนาด 16 นิ้วค่ะ ยางปี 2021 สภาพยังดูใหม่และพร้อมใช้งานขับขี่ได้แบบสะดวกสบายเลยค่ะ กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวค่ะ ที่จับประตูก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ และตัวนี้ double cab เป็นรูปแบบสีประตูค่ะ บันไดข้างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถตัดกับตัวสีเงินหรือตัวโครเมียมด้านข้างแบบนี้แล้วก็จะมีเป็นเหมือนแบบที่จับที่เขาเรียกอะไรนะ เหมือนแบบว่าไม่ใช่ที่จับเวลาขึ้นแล้วเป็นเหมือนตัวกันลื่นนะคะ ให้แบบขึ้นได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ มาดูกันต่อนะคะสำหรับด้านท้ายรถค่ะ ด้านท้ายนะคะก็จะมีกับไฟเบรกรุ่น3นี่ ใหญ่โตมโหฬารเห็นชัดแน่นอนจ้ะทุกคนค่ะ แล้วก็ที่จับด้านหลังนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับกันชนหลังแบบนี้เลยนะคะ มาดูกับหน้าแม็กไลเนอร์นะคะ เป็นแม็กไลเนอร์จากทาง DMAX นะคะ ตัวนี้ถือได้ว่าสภาพยังสวยนะ ผิวแม็กยังเต็มๆนะคะ ยังไม่ได้แบบมีรอยบากหรือว่ารอยขีดข่วนล่องลึกนะ สภาพสวยงามแล้วก็พร้อมใช้งานค่ะ ตัวนี้ก็คือรอบๆตัวรถนะคะ เดี๋ยวเกียรจะพาทุกคนเนี่ยไปชมด้านในตัวรถกันต่อเลยค่ะ และนี่คือด้านในตัวรถค่ะทุกคนค่ะ เอ้ยสภาพดูใหม่อยู่เลยนะ ยังโอเคแบบสวยงามเลยค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็คอนโซลด้านหน้าเป็นโทนสีดำด้านในเป็นโทนสีดำนะคะเบาะที่ได้เป็นเบาะผ้านะคะ ตัวนี้สภาพสวยค่ะไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขาดนะคะพวงมาลัยเป็นรูปแบบสีก้านค่ะ ได้แอร์แบ็กคู่หน้าด้วยนะคะ ด้านซ้ายมือก็จะมีเป็นเครื่องเล่นมีเดียรองรับ MP3 แผ่นดิสต่างๆนะคะ หรือว่าจะเล่นวิทยุ FM AM ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ขยับลงมาตัวแอร์เป็นแบบ manual นะคะแอร์เขาก็จะเป็นช่องๆแบบนี้เลยนะคะได้ความเย็นทั่วถึงเพราะสามารถปรับเลื่อนซ้ายขวาอะไรต่างๆ ขึ้นลงได้แบบนี้ด้วยนะคะ ด้านล่างก็จะมีช่องเสียบไฟที่วางแก้วเกียร์ออโต้ขับขี่สะดวกสบายอย่างแน่นอนค่ะ ตรงกลางก็จะเป็นช่องใส่ของอเนกประสงค์อันน้อยๆซ้ายมือก็จะมีช่องใส่เอกสารให้ด้วยนะคะ ได้ลำโพง 6 ตำแหน่งด้วยกัน ด้านหลังสภาพเบาะสวยงามไม่แพ้ด้านหน้าแล้วก็พื้นที่กว้างขวางนะคะ เพราะตัวนี้เป็นรูปแบบ4ประตูนั่งได้แบบสบายๆอย่างแน่นอนค่ะ นี่คือสภาพภายในตัวรถเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์แล้วก็ไปฟังราคากันต่อเลยค่ะ มาดูด้านหน้ากันต่อเลยนะคะ ด้านหน้านะฝากระโปรงนะคะ ตัวนี้คือมีการเก็บสีมานะ เราพูดกันตรงๆนะคะ เพราะว่าคุณรถปี 2006 นะคะ ในเรื่องของการขับขี่เนี่ย มันก็ต้องมีบ้างในเรื่องของสะเก็ดหิน หรือว่ารอยขีดข่วนอะไรต่างๆ ตัวนี้ก็จะมีการเก็บสีเพื่อความสวยงามนะคะ แล้วก็ด้านหน้านะคะ พวกข้อมูลเกี่ยวกับข้อควรระวังอะไรต่างๆ ของตัวรถเนี่ยยังคงอยู่สภาพเดิม เท่ากับว่าคุณจะได้เป็นฝาเดิมนะ ฝาเดิมเลยนะคะ ตัวนี้ฝาไม่เคยเปลี่ยนนะ แต่ว่าจะมีการเก็บสีทำสีมาแผ่นซับความร้อนสภาพก็ยังสมบูรณ์ค่ะ บอดี้หลักนะคะคานกลางรูต่างๆ ไม่บิดไม่เบี้ยวนะคะ มีในเรื่องของข้อมูลเกี่ยวกับตัวรถจะอยู่ฝั่งทางด้านซ้ายของตัวรถนะคะน็อตอะไรต่างๆเม็ดอาร์คยังคงสภาพเดิมๆเลยค่ะ และเครื่องยนต์ของเขาตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เป็นเครื่องยนต์ i-Tech 3.0 DDI Turbo Intercooler ค่ะ 3,000 cc นะคะ ตัวนี้ก็จะให้กำลังอยู่ที่ 146 แรงม้าด้วยกันค่ะ และสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะคะ ที่โตโต้คาร์ของเราขายอยู่ที่ 309,000 บาทค่ะ ราคานี้เลยคุ้มค่ามากๆ สภาพรถยังสวยและพร้อมใช้งานอยู่เลย แล้วก็ราคาจับต้องได้ด้วยนะคะ 309,000 บาทจัดไฟแนนซ์ได้เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ตอนนี้เราก็จะมีกับโปรโมชั่นแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษต่างๆ อีกมากมายรอคุณอยู่ แล้วก็เลือกการผ่อนแบบสบายๆ ได้ยาวนานถึง 84 เดือนค่ะ มีบริการหลังการขายกับการรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นานถึง 2 ปีนะคะ มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงทั่วประเทศด้วย ใครสนใจก็สามารถกิ้งกลางมาเลยค่ะ กับหมายเลขโทรศัพท์ 0837777747 และ 0837777757 หรือว่าจะเป็นเพจศูนย์รถยนต์มือ2โตโต้คาร์ YouTube โตโต้คาร์ Channel มี Line มี TikTok มี Instagram มีเว็บไซต์หลากหลายช่องทางให้คุณเลือกติดต่อนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้ตามช่องทางที่คุณสะดวกค่ะ ใครที่กำลังนะคะมองหากับรถกระบะรถใช้งาน ชื่นชอบกับแบรนด์ Isuzu D-Max อยู่แล้วนะคะ แล้วก็หาราคาจับต้องได้ต้องคันนี้เลยค่ะ กับตัว Isuzu D-Max 3.0 นะคะ Double Cab Highlander รถปี 2006 ค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยเจอกันได้ใหม่คลิปหน้า วันนี้หมดหน้าที่ของเกแล้วขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, go, go.